อุ๊ยชมสวนเพลินเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดชลบุรีในเขตเทศบาลนครแหลมฉบัง เราได้ข่าวมานะคะ ว่าที่นี่มีหมอยาสมุนไพร ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มหนึ่งของหมอพื้นบ้านค่ะ เรามาทำความรู้จักกับหมอยาสมุนไพรกันให้มากขึ้นนะคะ ว่าเขามีวิธีการดูแลสุขภาพอย่างไรโดยใช้สมุนไพรตามมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราพาทุกท่านมาถึงสวนแทนคุณกันแล้วค่ะ เรามาทำความรู้จักกับหมอสมุนไพรกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ค่ะ อยากให้คุณหมอแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ ผมชื่อหมอนฤทธิแสงเทียนนะครับ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็จะเรียกพี่หมอนะครับ
ค่ะ คุณหมอทำงานนะคะ เกี่ยวกับการใช้ยาสมุนไพรในการรักษาโรคเนี่ยมานานหรือยังคะ
ก็ มานานแล้วถ้าพูดถึงเนี่ยถ้าในพื้นที่ก็ประมาณเกือบ20 ปีแล้วฮะเกือบ
อ๋อนานอยู่นะคะเนี่ย
ครับ
ค่ะ อยากให้คุณหมอเล่าให้ฟังจังเลยค่ะว่าความเป็นมายังไงบ้างคะ
ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับ ก่อนที่ผมจะมาอยู่ที่แหลมฉบังเนี่ยนะครับ เราเป็นตระกูลแห่งหมอพื้นบ้านนะ
ค่ะ
แม่ใหญ่เป็นหมอพื้นบ้านที่อยู่จังหวัดอุตรดิตถ์แม่ใหญ่ก็มีความชำนาญในเรื่องของการกวาดคอเด็ก คือเราได้รับการถ่ายทอดเรื่องของสมุนไพรพื้นบ้านมาตั้งแต่เด็กนะ
น่าสนใจจังเลยค่ะ วันนี้เลยอยากให้คุณหมอนะคะ พาทัวร์สวนแทนคุณนะคะ เพื่อถ่ายทอดความรู้นะคะ สู่ประชาชนเกี่ยวกับการปลูกสมุนไพรในครัวเรือนที่สามารถในการรักษาโรคได้ค่ะ
ครับ ก็ด้วยความยินดีฮะ
ค่ะ คุณหมอคะที่นี่คุณหมอสร้างสวนแทนคุณมานานเท่าไหร่แล้วคะ
ครับ นานครับ ตั้งแต่ปี 2540 แล้วล่ะ
โอ้ 2540 ใช้พื้นที่ในการสร้างสวนแทนคุณเนี่ยเท่าไหร่ล่ะคะ
ครับ ครับ ตอนนี้พื้นที่อยู่ประมาณ 3 งานกว่าๆนะ ไม่ถึงไร่ ไม่ถึงไร่
อ๋อไม่ถึงไร่
ครับ
แต่มีพืชสมุนไพรเยอะไหมคะคุณหมอ
ตอนนี้เราปลูกมาตั้งแต่ปี 40 เนี่ยประมาณเกือบ200 ชนิดละ
โอ้มากกว่า200ชนิดในพื้นที่เพียงแค่3งานโอ้โหนะคะงั้นขอให้คุณหมอพาทัวร์สวนหน่อยละกันนะคะ
ใช่ครับ ใช่ เชิญครับ
ค่ะโอเคค่ะ
อาจารย์รู้ไหมครับว่าลูกผลไม้ชนิดนี้คือลูกอะไร
ไม่ทราบเลยค่ะ
อาจารย์ลองชิมดูครับ
นะคะ ต้องอร่อยแน่เลยค่ะ
เป็นไงฮะ
เปรี้ยวมากเลยค่ะเขากินกันยังไงคะเนี่ยคุณหมอ
ก็กินอย่างนี้ถูกต้องแล้วแต่ว่าถ้าจะให้กินอร่อยก็ต้องใส่เกลือนิดนึงนะครับ
เอาจิ้มกับเกลือใช่ไหมคะ
ครับ ตะลิงปิงเป็นผลไม้พื้นบ้านที่ทุกบ้านอาจจะไม่มีแต่ว่าที่บ้านหมอมีก็คือว่าเราสามารถเอาตะลิงปิงเนี่ยเอามาต้มยำกับปลาทู
อ๋อ
สรรพคุณของเขาก็คือว่าเขาสามารถไปบำรุงกระดูกเพราะว่ามีแคลเซียมสูง
อืม
นะครับแล้วก็มีวิตามินซีด้วย
โอ้มีวิตามินซีสูงแน่เลยค่ะเพราะว่าเปรี้ยวมากเลยนะคะ ค่ะคุณหมอคะถ้าสมมติเราโดนสัตว์ในบ้านนะคะเช่นแมลงสัตว์กัดต่อยอะค่ะเราจะใช้สมุนไพรตัวไหนดีคะ
ครับ ครับ สมุนไพรพื้นบ้านที่มีอยู่ในบ้านเนี่ยนะครับตัวนึงที่อยากจะแนะนำก็คือว่าหูเสือ
อ๋อหูเสือ
ที่เป็นพืชที่สามารถนำมาเป็นอาหารด้วยเป็นผักเคียงนะผักเคียงส่วนใหญ่เขาจะกินกับลาบอะไรพวกนี้แต่ว่า
อืม ค่ะ
เมื่อเดือนตุลาที่ผ่านมาผมถูกตะขาบกัด
อ๋อค่ะ
ที่นิ้วมือเนี่ยนะครับมันปวดมากปวดแสบปวดร้อนมากก็นำใบหูเสือเนี่ยนะครับ
อืม
6-7 ใบมาตำให้ละเอียดแล้วก็ไปผสมกับน้ำซาวข้าว
อ
เอาน้ำซาวข้าวมาดื่ม
ืม
ปรากฏประมาณ5
อืม
นาทีเนี่ย
ค่ะ
อาการปวดแสบปวดร้อนเนี่ยหายโดยไม่ต้องไปหาหมอ
อ๋อ อืม
นั่นคือเพราะเราเป็นหมอพื้นบ้านเนาะ
อ๋อค่ะก็สามารถลดบรรเทาอาการปวดแสบปวดร้อน
ครับ ใช่ใช่ ใช่
จากแมลงสัตว์กัดต่อยได้เลยใช่ไหมคะนอกจากนี้ค่ะถ้าเรารู้สึกว่าท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อยอย่างเงี้ยค่ะเราจะทานตัวไหนได้บ้างคะ
ใช่ครับใช่ ครับ ถ้าอาหารไม่ย่อย ถ้าเป็นผักพื้นบ้านที่มีอยู่ในพื้นที่เนี่ยนะครับก็มีมะลุมนะ
ค่ะ อ๋อมะรุม
มะลุมเนี่ยนะครับ ซึ่งมะลุมเนี่ยมีสารอาหารครบถ้วนนะคนที่ขาดสารอาหารเนี่ยเขาให้กินมะลุมแต่ว่าเราสามารถที่จะเอายอดมะลุมเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
เอามาต้มแล้วก็กินเป็นอาหารกลางตอนช่วงเย็นเนี่ย ก็สามารถที่จะช่วยเรื่องของระบบขับถ่ายได้ดีด้วย
อ๋อมะรุมนะคะ
ครับ ครับ
ก็เป็นอาหารง่ายๆนะคะแล้วก็ปลูกง่ายด้วยใช่ไหมคะเมื่อกี้เดินผ่านมาตรงนั้นนะคะคุณหมอเห็นที่เป็นดอกสีขาวๆนะคะแล้วก็เป็นอาหารที่แบบว่าหากินกันง่ายๆอะค่ะอันนั้นนะคะ
ครับ อืม
เรียกว่าอะไรนะคะ
เขา ดอกแค
อ๋อดอกแค
ดอกแค คือดอกแคเนี่ยคนโบราณหมอโบราณบอกว่าเวลาที่อากาศร้อนหนาวเนี่ยนะครับ
อืม
ช่วงนี้ก็คือว่าจะเป็นเรื่องของไข้หัวลมคือถ้าเราปลูกสามารถปลูกเองเนี่ยควรจะปลูกไว้ ครับ
อืมค่ะค่ะแล้วถ้าเราอยากทานพืชผักสมุนไพรอะค่ะที่ช่วยเรื่องการส่งเสริมภูมิคุ้มกันไม่เป็นหวัดง่ายล่ะคะ
คนโบราณบอกว่า ถ้าเราไม่ต้องการที่เจ็บป่วยนะ
ค่ะ
ให้กินพลูคาวพลูคาวเนี่ยเป็นพืชที่ปลูกง่ายแล้วก็ขยายพันธุ์ได้รวดเร็วมาก
ค่ะ อืม
ควรจะมีปลูกไว้ที่บ้านแล้วก็ เราปลูกเอง
ค่ะ
กินเองดูแลเองสุขภาพเราแข็งแรงนะ
อ๋อไม่โดนสารเคมีด้วยใช่ไหมคะมันจะมีพืชอีกชนิดหนึ่งอะค่ะที่พลูๆเหมือนกันแล้วเขากินกับเมี่ยงๆอะค่ะ
ใช่ครับไม่
เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
อ๋อ อันนั้นเขาเรียกชับพลู
ค่ะอืม
คนโบราณก็จะมีเมนูเยอะนะไม่ว่าจะเป็นแกงหอยขมเนี่ยนะครับเขาก็จะใส่ใบเมี่ยงใบชะพลูเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ใบชะพลูอะค่ะ
ใครต้องการที่จะให้เสริมภูมิคุ้มกันแล้วก็ให้ร่างกายเป็นปกติให้กินเมี่ยงคำเพราะว่าเมี่ยงคำเขาเอาใบชะพลูไปห่อใช่ไหม
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเมี่ยงคำเนี่ยจะมีสารที่มีรสของทางสมุนไพรไม่ว่าจะเปรี้ยวหวานมันเค็มอยู่ที่นั้นหมดนะครับก็
อ๋อค่ะแล้วคุณหมอคะแล้วถ้าช่วงเนี้ยค่ะรู้สึกว่าแบบหุ่นอะค่ะไม่ฟิตไม่ firm เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อาจารย์อยากจะฟิตอยากจะ firm เนี่ย
ใช่ค่ะ
มีสมุนไพร ตัวหนึ่งที่ทุกบ้านอาจจะไม่มีแต่ว่าที่บ้านสวนนั้นคุณมี
ค่ะ
นั่นก็คือมะกรูด
อ๋อมะกรูด
มะกรูดเนี่ยนะครับโบราณเขาก็บอกว่านำมะกรูดหนึ่งลูกนะฝานครึ่งแล้วก็บีบในน้ำดื่ม1
ค่ะ
ลิตรนะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เพราะว่าในบ้านเราส่วนใหญ่ในยุคปัจจุบันก็อยู่ในตู้เย็นนะอยู่ในตู้เย็น
ค่ะค่ะ
ก็ดื่มแทนน้ำเนี่ยนะฮะก็จะทำให้หุ่น
อ๋อ
firm นะครับหุ่น
อ๋อค่ะ
firm ไม่ต้องไปซื้อยาที่อื่น
อ๋อ
ก็ยาสมุนไพรต้นไม้ มะกรูดนี่แหละนะครับผลมะกรูดที่เราสามารถเอามาทำทั้ง แชมพูสระผมก็ได้
อ๋อค่ะ
เอามาทำ ส่วนผสมของ ลูกประคบสมุนไพร
อื้อฮือ
ซึ่งเป็นสิ่งที่เราหาง่ายแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ
อืม ค่ะตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองมากเลยนะคะกับการใช้มะกรูดในการทำให้หุ่นฟิตหุ่น
ครับ
firm นะคะแล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากเลยนะคะที่พาพวกเราเยี่ยมชมสวนแทนคุณได้ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรใกล้ตัวของเราด้วยนะคะค่ะก็ขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ สวัสดีครับ